หลวงพ่อนำสามเณรทั้งหมด 14 รูปออกรับบิณฑบาตปลายทางนะครับ โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ นี่คือถนนสายวัฒนธรรมนะครับทำมาทุกปีในวันสงกรานต์นะครับ ของชาวบ้านร่วมกับวัดบ้านวังยางนะครับนำโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อโกวิท ธีรคุณนะครับ เจ้าคณะตำบลเขต2นะครับ
อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สิทธาวัตถุ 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 จงเป็นผลสำเร็จตามประสงค์นั้นทุกประการ
นี่คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ เจ้าคณะตำบลเขต2 ทั้งหมดนะครับ พระ 3 องค์ สามเณร 11 นะครับ รวม 14 รูป 14 องค์นะครับ ในการออกรับบิณฑบาตถนนสายวัฒนธรรมนะครับทำมาทุกปีในวันที่ 13 เมษายนนะครับ เจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ